10 วิธีเพิ่มความขยันแบบเจาะลึก วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือ ความขยันหรือแรงผลักดันที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตและการทำงานค่ะ หลายคนอาจคิดว่าคนขยันเกิดมาพร้อมกัน แต่จริงๆ แล้ว ความขยันสามารถฝึกฝนได้ และวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับ 10 วิธีเพิ่มความขยันแบบละเอียดละเอียด ที่สามารถทำได้จริงค่ะ 1. ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ก่อนอื่นเลยค่ะ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณรู้ว่าต้องทำอะไร ต้องไปทางไหน ลองเขียนเป้าหมายใหญ่ลงไปก่อน แล้วแบ่งออกเป็นเป้าหมายย่อยๆ ที่ทำได้ในแต่ละวัน วิธีนี้จะช่วยให้คุณไม่หลงทาง และรู้สึกมีกำลังใจทุกครั้งที่ทำสำเร็จค่ะ 2. วางแผนงานอย่างเป็นระบบ การวางแผนงานทำให้เราไม่เสียเวลาในการคิดว่าจะทำอะไรต่อ ลองใช้เทคนิค To Do List หรือ Bullet Journal เพื่อจัดลำดับความสำคัญของงาน แล้วค่อยๆ ลงมือทำทีละขั้นตอน รับรองว่าการทำงานของคุณจะมีประสิทธิภาพขึ้นทันตาเห็นค่ะ 3. ใช้กฎ 22 นาที งานเล็กๆ ที่ทำเสร็จใน 22 นาที อย่าฝากไว้ค่ะ ทำเลยทันที เทคนิคนี้ช่วยลดความขี้เกียจและเพิ่มความเร็วในการทำงาน ทั้งยังสร้างความรู้สึกสำเร็จเล็กๆ ให้เราตลอดวันค่ะ 4. จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการทำงาน สภาพแวดล้อมมีผลต่อความขยันมากค่ะ ลองจัดโต๊ะให้เป็นระเบียบ ปราศจากสิ่งรบกวน แสงสว่างเพียงพอ แล้วคุณจะสังเกตได้ว่าตัวเองทำงานได้นานขึ้น และมีสมาธิมากขึ้นทันที 5. ใช้เทคนิคโพโมโดโร แบ่งเวลาทำงานเป็นรอบๆ เช่น 25 นาทีทำงานเต็มที่ แล้วพัก 5 นาที ทำแบบนี้สลับกันจะช่วยให้สมองไม่เหนื่อยเกินไป และความขยันของคุณจะยาวนานขึ้นค่ะ 6. หมั่นสร้างวินัยเล็กๆ ทุกวัน เริ่มจากวินัยเล็กๆ เช่น ตื่นเช้า ทำบ้าน หรืออ่านหนังสือ 10 นาทีต่อวัน เมื่อทำได้สม่ำเสมอ ความขยันจะกลายเป็นนิสัยอัตโนมัติค่ะ 7. หลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่ง การผัดวันประกันพรุ่งเป็นตัวร้ายของความขยันค่ะ ลองเริ่มจากงานที่ยากที่สุดในแต่ละวัน หรือทำงานที่เราต้องใช้สมาธิสูงตอนเช้า เทคนิคนี้ช่วยให้คุณรู้สึกว่าคุณทำสิ่งสำคัญก่อน และไม่เหนื่อยใจในตอนท้ายวันค่ะ 8. หาแรงบันดาลใจและเพื่อนร่วมทาง ลองหาเพื่อนหรือกลุ่มคนที่มีความขยันเหมือนกัน พูดคุย และเปลี่ยนไอเดีย หรือแม้แต่แข่งกันทำงานเล็กๆ การมีแรงบันดาลใจจากคนอื่น จะช่วยให้คุณตื่นตัวและมีกำลังใจค่ะ 9. ให้รางวัลตัวเอง หลังจากทำงานสำเร็จ อย่าลืมให้รางวัลตัวเอง เช่น กินของโปรด ดูซีรีส์ หรือเดินเล่น เทคนิคนี้ช่วยสร้างแรงจูงใจ ให้คุณอยากทำงานต่อโดยไม่รู้สึกเบื่อค่ะ 10. ดูแลร่างกายและจิตใจ ความขยันไม่ได้หมายความว่าต้องทำงานหนักตลอดเวลา ร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงคือรากฐานของความขยันค่ะ นอนหลับให้เพียงพอ กินอาหารที่ดี ออกกำลังกาย และทำกิจกรรมผ่อนคลายอย่างสมดุล แล้วคุณจะมีพลังในการทำงาน และขยันได้อย่างต่อเนื่อง เป็นยังไงกันบ้างคะ 10 วิธีเพิ่มความขยันที่เราแชร์วันนี้ หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเริ่มต้นฝึกความขยันได้ง่ายขึ้น ลองเลือกวิธีที่เหมาะกับตัวเองแล้วทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะความขยันเป็นสิ่งที่ฝึกได้ทุกวัน ขอบคุณทุกคนที่ฟังค่ะ ขอให้ทุกวันเป็นวันดีของคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ